จุด ฟังเด้อเจ้า หลาย โน
ผมขอ
<laughs> สิเฮ็ด ใจบ่ แด่เน้อเธอ ให้ดี สิฮักเจ้าให้หลายๆดี10 ปี20 ปีก็บ่จืดบ่จาง ให้หลายกว่านี้10 ปี20 ปีก็บ่จืดบ่จาง สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับคุณน้ำแข็งสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเป็นการปิดวิกวันแรกนะจ๊ะ ขอกำลังใจอย่างหนักหน่วงหนักหนาเลยนะครับผม อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ป้านี่เล่นวัดโพเผือกกันนะป้ายังไม่มาอีกเนี่ยฮะป้า เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆนะป้าจิน เหนื่อยเหนื่อยป้าเนี่ย อืม วัดโพเผือกนะครับอย่าลืมนะครับวัดโพเผือกนะครับผมจ้าทุกคน ใครตามมายังทันนะครับ ทันนะจ๊ะเราจะทำการแสดง 1:30 นะครับผม จะสิฮักเจ้าให้หลายๆกว่านี้10 ปี20 ปีก็บ่จืดบ่จาง สวัสดีครับคุณน้ำผึ้งสวัสดีครับเลเวลอาสวัสดีครับคุณป้าสุมาลีนะครับ สวัสดีครับพี่แสบครับผม
ใครจะทานข้าวมาเลยนะลิเกนะครับ พิพาทบอกพิพาท
ใช่หรอ ไม่รู้มันเอาไป
เราไปสั่งที่ไหนแม่เราสั่งไปจากที่ไหน
ไม่แม่ พี่เจี๊ยบ ขายข้าวแกงก็เอามาให้
แม่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะวันนี้แล้วนะจ๊ะ
เอาข้าวมั่ง
พรุ่งนี้เล่นอีกไหมคะเล่นครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับคิดถึงนะคิดถึงเช่นกันครับผม เล่นทุกศุกร์เสาร์นะครับที่วัดโพเผือกนะครับ สิ้นพอเล่นถึงสิ้นเดือนเสร็จปุ๊บเราก็จะทอด ผ้าป่านะครับสองเทพบุตรที่รักนะครับก็มาร่วมบุญกันนะครับผม นะจ๊ะมาร่วมบุญกันทำบุญด้วยกันนะครับ ต่อเติมบุญต่อเติมวาสนาต่อกันนะครับเราจะได้รักกันไปนานๆครับผม วันนี้สนุกแน่นอนนะผมบอกเลยนะครับผมแน่นอนนะครับผมสนุกแน่นอน
โดนัทเอาไปคนละกล่องก่อนนะจ๊ะ แล้วโบ้ยโดนสับหรือเปล่า ไม่เห็นหรอ
กระจกบ่มี กระจกหายไปไหนวะเนี่ยของผมเนี่ย ในนี้ไม่มี
อ้าว
แก้มซาลาเปานี่ไม่ซาลาเปาแล้วสวัสดีครับน้องนัทจ๋ามาหาพี่เปล่าเนี่ยฮะมาเลยมาจากดอนเมืองมาหาพี่มาสิ มาสิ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  มาสิ จะรอดูไลฟ์สดนะครับผมได้เลยนะครับผมช่วยซื้อพวงมาลัยด้วยนะครับใครดาวน์โหลดดูไลฟ์สดช่วยซื้อพวงมาลัยด้วยนะครับ สวัสดีครับผมคุณโบกี้นะจ๊ะ FC ครับผม เล่นบนศาลาครับไม่ต้องกลัวฝนตกแน่นอนนะครับฝนไม่ตกแน่นอนนะผมบอกเลยฝนไม่ตกแน่นอน ถึงตกก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราเล่นกันบนศาลา <laughs> ทีมงานมาครบหมดเลยครับ นะครับ ผมสวัสดีจ้ะแม่จ๋าแม่ดำจ๋าสวัสดีจ้ะแม่ดำ วันนี้ลูกปิดวิกวันแรกนะครับคุณแม่ครับ สนับสนุนลูกหน่อยนะจ๊ะแม่จ๋า แม่ดำสุดที่รักของผมนะครับ
แม่ครับ
สวัสดีครับพี่ชายครับพี่ลุนนะครับผม นะครับผมผู้กำกับ ฮักเธอเทิง on Sunday นะครับ ตอนนี้นะครับผมฮักเธอเทิงยังเข้าโรงอยู่นะครับผมจะมีโปรโมชั่น28 บาทด้วยนะครับผมอยากให้ไปดูกันทั่วประเทศเลยนะครับแชร์กันต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ขอให้บอกต่อๆกันด้วยนะครับผม ฮักเธอเทิงนะครับหนังนะครับบ้านๆนะครับที่มีความสุขและความสนุกอยู่ในตัวนะครับผม ดูกันด้วยนะครับ FC 2เทพบุตรรักนะครับผมอย่าลืมไปดูกัน28 บาทครับสวัสดีครับพี่นกครับผม นะครับ ขอตะไคร้2ต้นดิผมว่าผมจะปักตะไคร้กับหัวซะหน่อยแล้วนะ
ครับตั้งแต่
อ้อนเก่งจังใช่ครับผม ผมเป็นคนขี้อ้อนครับ ขี้อ้อน แน่เด้อ แม่ดำจ๋ามาหาลูกป่ะจ๊ะแม่ดำจ๋า
แม่ครับคิดถึงแม่นะแม่สวัสดีครับ
กล้ามแขนนะ ฟิตเนสครับ FC โคราชนะครับผมครับผม คนโคราชนี่นะ
โคราชบ้านเอง
บ้านเองบ้านเองบ้านเอง เมืองหญิงงามผ้าไหมดีหมี่โคราช
สบายดีปะ
ดินด่าน ปราสาทหินดินด่านเกวียน ผมจำได้ผมเคยไปถ่ายรายการอยู่ อีนัตตี้มาแล้วนะครับอีนัตตี้นะครับผม อีนัตตี้มาแล้วนะจ๊ะ คิดถึงนะจ๊ะแม่จ๋าแม่เราดูไลฟ์สดด้วยนะแม่แม่ซื้อพวงมาลัยให้ลูกด้วยนะ สิฮัก เจ้าให้หลายๆกว่านี้10 ปี20 ปีอ๋อเมืองหญิงก้าครับผม เดี๋ยวสิ้นเดือนเราก็ร่วมบุญกันนะ FC 2เทพบุตรศิลักษ์ทุกคนนะสิ้นเดือนเนี่ยเราจะร่วมบุญกันเราจะทอดผ้าป่านะครับทอดผ้าป่าทอดผ้าป่า
ปีพาดเอาไปแล้วเหรอ
นะครับผม สร้างศาลาริมน้ำครับ เราจะได้แบบอยู่เย็นเป็นสุขกันไงนึกออกปะ เหมือนแบบทำบุญร่วมกันก็เท่ากับเหมือนลงเรือลำเดียวกันนะครับคอยประคองไปประคองไปด้วยกัน คิดถึงครับทุกคนคิดถึงครับ FC จากปทุมธานีครับผม ปทุมธานีไม่ไกลนะเนี่ยมาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า ลองมาภาคอีสาน <laughs> โอ้โห ต้องให้ใครหาซะหน่อยแล้วล่ะ
ไปอีสานน่ะเหรอ เล่นหนังเรื่องอีสาน
พี่โน่เขาเล่นหนังอีหล่าเอ๋ยแล้วนะจะบอกให้นะ บอกให้เองโน่เล่นนะ
เป็นหนังอีสาน
นั่นเอง
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะจ๊ะอีหล่าเอ๋ยอีหล่าเอ๋ยนะจ๊ะเร็วๆนี้นะจ๊ะ
เรือช้อนให้เลย ผัดปลาดุกนะ
แต่ตอนนี้ต้องไปดูฮักเถิดเทิงก่อน
ฮักเถิดเทิงอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับฮักเถิดเทิงนะครับผมหรือใครไปดูแล้วคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ
เนี่ย
เป็นผลงานของพี่ชายที่รักยิ่งของผมนะครับพี่อรุณนะจ๊ะ
ไอ้เปาเปาได้ข้าวยัง
พรุ่งนี้ไปเอาซองได้เลยครับผมได้เลยครับพรุ่งนี้เอาซองนะครับ
กับแกงส้ม
อยู่อุทยานแท้ๆแต่ไม่ได้ไป
ไม่เอาช้อนไปด้วย
อ๋ออยุธยาอ๋อครับผม FC กรุงเทพจ้าจ้า FC ที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะครับผมรักเหมือนกันนะครับรักเหมือนกันนะครับผม มาจากจังหวัดอะไรกันบ้างครับผม FC จากที่ไหนบ้าง ตอบกันมาหน่อยสิ FC จากที่ไหนบ้างนี่ FC สมุทรปราการนะครับผมมารายงานตัวหน่อยสิ FC นนทบุรีเหรอครับผมว่าอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ พี่อยู่ไกลนะครับ สวัสดีครับพ่อนะครับพ่อพลนะครับผมนี่ครับเลือดพ่อครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ได้มีความมั่นใจเลยครับพ่อจ๋า ผมนี่เศร้าจังเลยครับทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรครับพ่อลูกพ่อพลครับผม
พ่อครับเดี๋ยววันที่11เข้าไปหาพ่อนะ
วันที่11เข้าไปหาพ่อนะครับผม นะ ฝนไม่ตกครับพ่อ
เอาข่าวดีไปบอกเอาข่าวดีไปบอกพ่อ
ถึงฝนตกก็ไม่เป็นไรพ่อเพราะว่า เล่นบนศาลาครับเล่นบนศาลา ปทุมธานีปากเกร็ด เพชรบูรณ์โอ้โหสุดยอดเลยครับโคราชบ้านเอง นะครับกำแพงเพชรชมจากเยอรมันโอ้โหสาธุเลยครับจากเยอรมันต่างประเทศนะครับผมบินมาเลยบินมาเลย กาญจนบุรีก็มานะครับสิงห์บุรี สิงห์บุรีนี่เมืองกุนเชียง แม่ลาแม่ลา แม่ลาไปแล้วลาไปแล้วนะครับผมแม่ลาปลาเผา ลพบุรีนะครับเมืองศาลพระการนะครับศาลพระการอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับปราณบุรีปราณบุรีนี่ประจวบนะกทมเพิ่งมาค่ะขอบคุณครับราชบุรีนะครับ โอ้ยเมืองราชบุรีนี่เมืองหญิงสวยนะหญิงงามนะครับโอ้มังกรชลบุรีโอ้โหมาจากนอร์เวย์จากพิจิตรนะครับผมเมืองชาละวันนะครับโคราชเลยเหรอคุณโบกี้อ๋ออยู่โคราชเหรอครับ จันทพบเธอที่จันทบุรีฮือแม่คนดีงามนัก บางนาอ๋อบางนานะครับ101แต่มาทำงานกรุงเทพ NR อ๋อครับผม FC บูนะครับผมครับผมอุตรดิตถ์ FC มหาชัยสมุทรสาคร101โคราช FC อยุธยาอยุธยานี่จริงๆไม่ต้องบอกก็ได้นะน่าจะมากันข้างหน้าเลยนะ FC พระประแดงครับผม ไม่เหมือนเดิมเรียกได้ไงพ่อพล พ่อจ๋า พ่อจ๋า กำแพงเพชรนะพ่อจ๋า อุทัยธานีนะครับ FC นครสวรรค์นะครับผม อยุธยา นะครับ FC เรานี่มาจากต่างจังหวัดมากแบบหลายหลายจังหวัดมากเลยนะ บ้านโป่งคนงามบ้านโป่งนะจ๊ะ น้องนายมาแสดงวันนี้พี่นายแสดงแน่อุ้ยสระแก้วเนี่ยสระแก้วเนี่ยผมไปบ่อยนะครับสมัยก่อนนะครับไปปอยเป็ด
ไปทำอะไร
พาแม่ไปปล่อยปะโถ เชียงรายโหคนเหนือก็มีกระเจ้า คนเหนือก็มีกระเจ้าสุโขทัยนะครับโหเมืองลายคามเลยนี่สุโขทัย อ่างทอง
เฮ้ยนโบนี้หกหมดแล้วนะ
ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ FC นะครับทั่วประเทศของ FC ของสองเทพบุตรสุธิรักษ์นะครับผมแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เพราะวันนี้เราเล่นกันไว
วันนี้เราเล่นทุ่มครึ่งเราก็เล่นแล้วนะทุ่มครึ่งเราก็เล่นแล้วนะ วันนี้เรามีร้องเพลงด้วยนะอย่าลืมนะเขามีร้องเพลงนะไม่ใช่ถัดจะธรรมดานะ เราเล่นลิเกเสร็จแล้วเราจะร้องเพลงนะ ไม่ใช่ธรรมดานะจะบอกให้นะ
อะไร ช่วยซื้อมาลัยกันได้
ช่วยซื้อมาลัยกันด้วยนะ ไม่ใช่ดูเฉยนะซื้อมาลัยด้วยนะ
เราต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยอันนี้เหมือนเราปิดวิกเรา
ค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายเราจ่ายเองด้วยนะ อย่าลืมนะช่วยซื้อพวงมาลัยด้วยนะ
เหมือนออกแรงที่เราแบบว่าเอาครอบครัวเราเล่นนะ
ใช่นะ ใช่นะรู้เปล่ารู้เปล่า นะจ๊ะ นี่ FC ชัยนาทก็มา มาสิ
เอาไหนเอาเนี่ยนะเหมือนพี่เปานะ
อ๋อพี่เจี๊ยบทำมาเหรอ
เอาเหมือนพี่เปานะ
พี่เจี๊ยบไม่ใหญ่ใช่ไหม
เอาซ้อนมาเดี๋ยวป้าซ้อนให้เอาถือ
FC จากดาวอังคารโหนี่แหละ FC ตัวจริงผมรออยู่
ใครนะ เพราะเราจะได้ขอบคุณ
ผมรออยู่
แม่อะไรนะ
ผมรออยู่
ที่แกขายอยู่ลำลูกกา ที่พ่อไปเอากับข้าวประจำ
ที่วัดมีให้ทำบุญไหมครับมีครับ ผมลงเลยผมลงเลยผมลง
ทำบุญบ้านแล้วแกก็ทำกับข้าวมาให้
เฮ้ยจุดธูปหน่อยสิแม่จุดธูปหน่อยสิ
เดี๋ยวพ่อยังไม่ได้ตั้งคำนวณเลย
ไม่ใช่ธูปไปได้ไงธูปหมดแล้ว วันนี้มาครบคณะเลยนะครับต้องบอกให้ครบคณะเลยนะจ๊ะ
ใช่
ข้าวเปล่า
ครับป่า
อ๋องานพระป่าใช่ป่ะ ป่าสามัคคี
ช่วยซื้อโอ้นี่ครับพี่วิมลเนี่ยสุดยอดเลย ช่วยซื้อพวงมาลัยเนี่ยโอ้โหนี่ยอมเลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีแม่อ้อยนะจ๊ะแม่จ๋า เป็นไงบ้างจ๊ะแม่ ไหว้ครูวันที่ยังนะครับผมยังไม่ได้ลงวันนะครับยังไม่ได้ลงวันนะครับผมบอก
ไงล่ะ
พี่โน่ตั้งตรงพี่โน่หน่อยสิเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยว
ไม่นะ
เยี่ยว
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับพี่ปิ้นครับเราเล่นกันที่วัดโพเผือกไงพี่ นั่งอยู่ตรงศาลานี่ไง <coughs> ขอบคุณนะครับ น้องน้ำเอี่ยมละหงนะครับรักสองเทพขอบคุณมากครับพี่สาวปากน้ำโพนะครับ หยุดงานไปนานพี่โน่ก็ยังพูดอ๋อขอบคุณนะครับผม คิดถึงนะครับ ไม่ได้ไม่หาไม่ได้เพราะว่าเป็นคู่บุญบารมีของน้องนะครับพี่ชายปิ้น คือมองตาก็รู้ใจกันเลยนะครับพี่ชายผมจะขาดพี่ชายผมคนนี้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับพี่โบกี้นะครับคิดถึงพี่จิน เราดูหนังครับครับผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีของโน่นะครับ เหมือนส้มหล่นนะที่ กำลังจะถ่ายทำ เรื่องอีลาเอ๋ยนะครับเป็นภาพยนตร์ comedy นะครับหนังรัก สนุกสนานแน่นอนโน่ดูบทแล้ว ก็เป็นภาพยนตร์ลูกอีสานแต่ว่าคนภาคกลางก็ดูได้เพราะว่ายังไงเขาก็มีซับเขาก็จะเหมือนกับว่าพูดอีสานผสมกลางไปด้วยนะครับผม ครับผม เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันเหมือนกับ มันท้าทายขีดจำกัดเพราะว่า เราได้ไปเล่นภาพยนตร์อีสานอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ ขอบคุณแบบที่แบบให้โอกาสนี้โน่ก็จะทำให้เต็มที่ นะครับ ขอบคุณนะครับธนพรนะครับผม คิดถึงโน่คิดถึงครับอุ๊บอิ๊บนะครับคิดถึงพี่ไก่เหมือนกันนะ ลุกในหนังเหรอนั่นแหละ ฉันแต่งตัวไง คิดถึงทุกคนครับผมพี่วัฒนานะครับ เดี๋ยวค่อยโกนพรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยววันที่9นี้เราต้องไปถ่ายโปสเตอร์ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกนะ พี่นกคิดถึงนะครับ
ครับผม อีลาเอ๋ย อีลาเอ๋ย
ฝากแชร์ไปด้วยนะ
ฝากแชร์ด้วยนะครับอีลาเอ๋ย
ฝากไปคอมเมนต์ให้กำลังใจฝากแชร์อะไรเงี้ยเขาจะได้เห็นเรา ในเพจเมเจอร์
ครับผมฝากไปแบบคอมเมนต์
หน่อยลำโพงเตรียมลำกันแล้วลูก
ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผมแชร์กันด้วยนะครับ คนในแบบเพจเมเจอร์เขาจะได้แบบเฮ้ยพี่โน่แฟนคลับเยอะจังเลย
พี่นัทเอายาเบาหวานให้แม่
ได้เล่นหนังต่ออีกนี่
ยาเย็นอ่ะ เอา
ไม้เหรอ เดี๋ยวให้มาช่วยแจกไม้ผ้าป่าให้หน่อยนะ
สวัสดีครับพี่บอลพี่ชายจ๋า เล่นที่อยุธยาครับพี่บอลครับ ปิดวิกแล้วก็ทอดผ้าป่าครับตั้งกองผ้าป่าแล้วก็อย่าทอดผ้าป่าสิ้นเดือนนี้ครับพี่ชาย
พี่บอลสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
สร้างภาพครับพี่สร้างภาพครับพี่บอลสร้าง
สัตว์มึงไง พี่ใหญ่กู
<laughs> ทำไมไม่ไปงานไหว้ครูพี่บอลนะพี่ใหญ่
งานไง
สร้างภาพสร้างภาพ
วันนั้นไปถ่าย
สีดานะครับรอดูสีดาสีดาเมื่อไหร่อ่ะ
มันไป fitting กัน
พี่นายไม่มาเลยครับพี่บอลครับพี่นายไม่มาเลยครับดูดิพอเริ่มมีชื่อเสียงแล้วมันเริ่มมาช้าเนี่ย เหนื่อย วันนี้นะครับผมท้องแข็งแน่นะครับผม ลิเกเราตีมสนุกอยู่แล้วตีมสนุกอยู่แล้ว มาดูในบทบาทใหม่ๆกันบ้างนะครับบทบาทใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะ ครับผมพี่ชายครับ
งานนะ
ขอให้น้องเจริญเจริญเยอะๆนะครับครับผมสาธุครับพี่บอล
คือครับพี่ชาย
ผมจะเดินตามรอยพี่บอลครับผมทุกย่างก้าวครับ พี่บอลคือ ไอดอลของผมครับพี่ ผู้นำทางชีวิตนะครับ มีอะไรให้น้องไปช่วยได้ตลอดเลยนะครับผมทุกอย่างเลยครับผมน้องพี่ อีนัตตี้อย่ายืนหน้าพ่อแก่พ่อแก่ไม่ชอบมึง
มาหลอกขายอะไรกัน
ลูกชิ้นปิ้ง
อ๋อ เสียเปล่ากี่วันแล้วเนี่ย
กูเพิ่งไปซื้อมาเนี่ย
เดี๋ยวจะมีคนเข้าไปหลอกขายของนะครับผมหลอกขายลูกชิ้นนะครับ
กูไม่หลอก
หน้าเวทีนะครับผม ฟังเด้อเจ้า
ก็มาอยู่
<laughs> ทำไมเวลาเขียนตาจะเป็น <laughs> จะไปดูไม่มีโอกาสเลยครับ ถ้าเกิดมีโอกาสมาดูกันนะ ผมอยากจะมาเจอตัวกันนะจะได้กอด กัน พูดคุยกัน take care กันนะครับ เห็นหน้าจริงๆอะมันดูจริงใจมากเลยนะครับ นี่ขนาดแบบว่ายังไม่เห็นหน้ายังดูจริงใจขนาดนี้ <laughs>
ต้องไปส่งกัน ให้ใครเป็นคนเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องอะไรวะ
เนี่ยเพราะว่ามันต้องเรียนฉากให้เขาเพราะว่าต้องมีคนคอยคุมหน้าฉากด้วย ต้องมีคน อยู่เรียงฉาก ว่าใครออกฉากไหนต่อ
ก็ยูนาตี้นะ เออ
ต้องบอกมัน
เออ
เฮ้ยเราไม่ต้องเครียดดิเราแบบว่าสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ
อ๋อ
นอกจากคืนนี้ผมต้องบอกเลยว่าพรุ่งนี้เล่นเรื่องอะไร
อะไรนะ อ๋อ เหมือนจะเป็นหวัด อ๋อ อืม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 
ไอ้กัญญาหลังรถมี อะไรป่ะ
ผมลงกี่โมง
ผมลงเลยนะพ่อตอนเนี้ย
ไม่ได้ปิด ท้ายรถ
ต่อไป
โบบอกพี่แดง ไม่เขียน ก็เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องแกะซองนะ ถวายอยู่
ครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกคนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ
นะบอ แต่ดบอโกยเข้าให้มันเหมือนเดิมนะ
โอ้
เกมมันหนัก
อะไรแตก ไฟตรงไหน ฮะ ทำไมถึงมา400อ่ะ ครับผมขอบคุณครับพี่วิมลครับผม เฮ้ย
เขาไม่มีหม้อ หม้อแกง
หัวหน้าคณะนะครับ โดนะครับน้องโดนะครับหัวหน้าคณะของเราเองนะครับ เดี๋ยวชมกันครับทุ่มครึ่งก็จะเล่นกันแล้วนะจ๊ะโอเคจ้ะ